ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV อีกแล้วนะครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมอีกแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมกิจกรรมวงแหวนเวท carry นะครับผมนี่นะครับ วงแหวนเวท carry นะครับ ก็มีมีแคฟเฟนี่นะครับ มีแคฟเฟนี่นะครับ แล้วก็มีวิปนะครับ มีแวนนะครับ แล้วก็ไวโอเลตนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดทดลองนะครับ เป็นเป็นเหมือนชุดใส่เสริมครับ ชุดทดลองสีชมพู สีฟ้า แล้วก็ทางด้านสีส้มนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็มาเพียง เจ็ด วันเองนะครับ ก็สำหรับใครที่รอคอยนะครับ ก็ต้องจัดแล้วครับผม ก็วันนี้ก็เลยจะมาลุ้นให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับอ่าและสำหรับใครนะครับที่ไม่มีคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ที่ผมมีนะครับ คือสะสมมานะครับ แล้วก็เติมด้วยครับ คือจะมีในร้านค้านะครับสำหรับคนที่ไม่มีคัมภีร์นะครับ ก็สามารถไปซื้อในร้านค้าได้นะครับ แต่คือของผมคือผมซื้อไปแล้วนะครับ ก็มันมีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ราคา ยี่สิบสี่ บาทนี่ครับ ก็คือหมดเวลาจำหน่ายเทมพิเศษนี้ก็คือผมซื้อไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อนะครับ ก็จะสามารถซื้อได้นะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่ คูปองก็จะก็จะมีคัมภีร์ ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแพ็ค หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ ลดราคาจาก สามร้อย นะครับ ก็คือถ้าเกิดซื้อแล้วมันก็จะไม่มีนะครับ ก็คือผมซื้อไปแล้ว แล้วเราก็สามารถซื้อคัมภีร์ขั้นสูงสุด อันนี้ครับผม ใช้ หก คูปองนะครับ เพื่อแลก หนึ่ง คัมภีร์นะครับ โอ้โห ก็ใช้คูปองเยอะใช้เล่นเลยนะครับ ก็ หกร้อย คูปองนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อย คัมภีร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ของจะออกนะครับ ก็คือวงแหวนเวท carry นะครับ skin ถาวรนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ skin ที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็เหรียญหัวใจ carry นะครับ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ เหรียญหัวใจ carry เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบ skin นะครับ แล้วก็อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune ต่างๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราไปดู เราไปดู skin กันดีกว่านะครับ ก็มี skin คาเฟนี่นะครับ มี skin ไวโอเลตนะครับ แล้วก็มี skin วิปและแวนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหัวใจนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดแตกคือแจ็คพอตนะครับ ก็คือใช้แลกนะครับ เพียง สิบห้า นะครับ สิบห้า อันเองนะครับ สิบห้า เหรียญนะครับ สิบห้า เหรียญเราก็จะสามารถแลกแลกของรางวัลได้นะครับ นี่คือรางวัลทั้งหมดนะครับ ก็แคฟฟินี่นะครับ ใช้ สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็วิปก็ใช้ สิบห้า เหรียญครับ แวนก็ใช้ สิบห้า เหรียญแล้วครับ แล้วก็ทางด้านไวโอเลตใช้ สิบสอง เหรียญนะครับ เพราะว่าไวโอเลตรู้สึกว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์เสียงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางด้านชุดใช้ ห้า เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไม่รีรอเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่ม ห้า ครั้งนะครับ ด้วยคัมภีร์ ห้าสิบ นะครับ ใช้ ห้าสิบ คัมภีร์นะครับ เพื่อสุ่ม ห้า สุ่มนะครับ ก็คือ ห้า ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกครับผมเราก็จะวาดยันลงไปนะครับ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรานะครับ ให้เราได้ในทีเดียวนะครับ เดี๋ยวแจ็คพอตแตกนะครับ นี่ครับผมจะทำการวาดยันนะครับ ยันเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปครับ ลุ้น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  โอ้โห เราก็ได้จนเราก็ได้เหรียญมาทั้งหมดนะครับ โอ้โห คือเป็นครั้งแรกที่ผมแบบพึงพอใจมากๆครับ โอ้โห เราได้เหรียญมาทั้งหมดหกเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสุ่มต่อเลยนะครับ สุ่ม ตอนนี้เราก็มีหกเหรียญแล้วนะครับ ครั้งเดียวคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห คือแจ็คพอตแตกก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มอีกห้าครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะวาดยันอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เราไม่เจ็บเยอะนะครับ เฮ้ย ทำไมตอนนี้ยันแปลกๆวะ ไปครับ เราก็สุ่มครั้งที่สองนะครับผม เราก็ได้มาอีกสี่อันนะครับ เราก็จะดูนะครับ ตอนนี้เราขาดอยู่ห้าอันนะครับ ซึ่งเราสุ่มได้อีกแค่สามครั้งนะครับ เราขาดอยู่ห้าอันนะครับ โอ้โห ตอนนี้คือใจผมเต้นตุบตับมากครับ เดี๋ยวเราก็จะลองสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยสิบคัมภีร์นะครับ ไปต่อครับ ต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ยันญี่ปุ่นไป ตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามของเรา โอ้โห ยินดีด้วย โอ้ อีโมจิ ไอเวน ครั้งนะครับผม ไปครับ เราจะวาดเป็นยันนะครับ ยันของประเทศอะไรนี่ผมไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วได้มาอีกสามอันนะครับ โอ้โห เราขาดอีกสองอันนะครับ คือสุ่มได้ครั้งสุดท้ายแล้วอะทุกคน เราขาดอีกแค่ เราขาดอีกแค่สองเหรียญนะครับ เราก็จะสามารถแลก skin ได้แล้วนะครับทุกคน เราเหลือครั้งสุดท้าย เราต้องได้แล้วจังหวะนี้ สาธุ สาธุ นี่ครับ คือยันนะครับ แปดแฉกเก้าแฉกสิบแฉกไปครับ จังหวะนี้ยังไง เราได้ skin เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนสำหรับการลุ้นนะครับ carry นะครับ วงแหวนเวทด้วยคัมภีร์นะครับ ก็เหลืออยู่สองชิ้นนะครับ ก็จะมาสรุปกันนะครับ ก็คือคูปองนะครับ ถ้าเกิดอยากได้คัมภีร์ที่อยากได้คัมภีร์หนึ่งร้อยกว่าชิ้นขึ้นนะครับ ก็จะใช้คูปองประมาณหกร้อยนิดๆนะครับ หกร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดชัวร์ๆเลยก็เจ็ดร้อยครับ แต่ใครอยากวัดดวงก็เติมน้อยๆก็ได้ครับ แต่คือผมสะสมมานะครับ คัมภีร์ขั้นสูงสุดนี้ก็สามารถได้จากเอ่อกล่องต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโออิชินะครับ ฝาโออิชินะครับ ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ เผื่อเปิดได้กล่องคัมภีร์นะครับ เผื่อเปิดได้กล่องคัมภีร์แล้วก็จะสะสมมานะครับ พอมีกิจกรรมเราก็จะสามารถเอามาแลกแบบนี้ได้นะครับผม เราก็ไปแลกเปลี่ยนฮีโร่กันเลยดีกว่าครับ ก็คือผมได้มาทั้งหมด สิบแปด เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอะไร เป็นอะไรที่ผมแบบพึงพอใจมากๆเลยครับ ก็ skin ที่ผมจะแลกก็คือ skin ของวิปนะครับ คือผมอยากได้มานานแล้วครับ ก็คือรอเวลานี้มานานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแลก skin วิปกันเลยดีกว่านะครับ แลกกันเลยดีกว่า เป็นไงบ้างครับทุกคน มันน่ารักดีนะครับ มันสวยดีนะครับ skin วิปคือ
Let's take this whole thing out.
skin ของวิปที่ผมแลกไปเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีใครใช้นะครับทุกคน ก็คือมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ skin ของวิปนะครับ นี่ครับ skin ของวิปนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ skin สุดน่ารักนะครับ แล้วก็
Let's take this whole thing out for a spin.
มีเอฟเฟกต์เสียงแห่งความฝันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอนกันดีกว่านะครับผมเอ้ยบ้า ก็เราก็ได้ skin limited มาแล้วนะครับ skin วิปนะครับ เราก็ได้กันมาแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้ชอบให้ผมมาทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ